อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ เมื่อหนังไทยดัง ลาวก็ขอเกาะหน่อย แต่ก็ดราม่าจนได้ เมื่อลาวนั้นเคลมหนังสัปเหร่อ เรื่องนี้จะเป็นยังไง มาดูกันครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube One to Tell ซึ่งเป็นช่องยูทูบเบอร์ของชาวลาวนะครับ ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวลั่น หนังสัปเหร่อของไทย ดังได้เพราะใช้ภาษาลาว คนลาวมีอยู่ทั่วโลก ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หนังไทยที่เข้าฉายในโรงหนังที่มีชื่อว่าสัปเหร่อ จากจักรวาลไทยบ้าน ปัจจุบันนั้น หนังสัปเหร่อกวาดรายได้ไปเกือบ หกร้อย ล้านบาท หนังเรื่องนี้มาแรงและดังสุดๆไปเลย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้หนังเรื่องนี้มาแรง และประสบความสำเร็จขนาดนี้ มาจากหนึ่งระยะเวลา หนังจักรวาลไทยบ้านซีรีส์ออกฉายครั้งล่าสุดเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว และสร้างภาคต่อมาเรื่อยๆ ส่งผลให้ผู้ชมนั้นรู้จักตัวละครและผูกพันกับตัวละคร นับวันยิ่งผูกพันมากยิ่งขึ้น ทำให้หนังสัปเหร่อมีผู้ชมที่รอดูเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว จากผลงานเก่าๆของพวกเขาที่เคยสร้างมา สอง ความเป็นธรรมชาติ นักแสดงในเรื่องเป็นนักแสดงบ้านๆ ไม่ได้เป็นคนดังหรือศิลปินดารา ทำให้หนังมีความสมจริง เข้าถึงง่าย ทำให้ผู้ชมนั้นอินกับตัวละครนั้น สาม ความทุ่มเทของทีมงาน ส่งผลให้หนังมีคุณภาพดี และประสบความสำเร็จ ทำให้หนังสัปเหร่อประสบความสำเร็จและโด่งดัง ด้วยหนังสัปเหร่อนั้นได้มาฉายที่โรงหนังประเทศลาวเหมือนกัน และกลายเป็นหนังที่สร้างรายได้มากที่สุดในประเทศลาวไปแล้ว โดยทางเพจ Inside Laos รายงานว่าสัปเหร่อเป็นหนังที่ทำรายได้ที่สูงที่สุดในประเทศลาว หนังที่มีบางฉากถ่ายทำอยู่ลาว น้ำตกตาดเยือง เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก กลายเป็นหนังที่สร้างรายได้มากที่สุดตลอดกาล ในบรรดาหนังที่เข้าฉายที่ประเทศลาว แซงหน้า Avenger Endgame และ Avatar The World of Water เมืองปากซอง แขวงจำปาสัก โดยมีคอมเมนต์ของคนลาวคนหนึ่ง ได้คอมเมนต์ว่า หนังสัปเหร่อนั้นโด่งดังและประสบความสำเร็จ เพราะใช้ภาษาลาว และคนลาวฟังภาษาลาวเข้าใจ มีอยู่หลายประเทศทั่วโลก โดยภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า ภาษาอีสานกับภาษาลาวสำเนียงมันต่างกันนะครับ สมองคิดเยอะๆนะ ผมคนอีสานน่ะพูดอีสานแบบปกติคนลาวยังฟังไม่ค่อยเข้าใจเลย แล้วภาษาลาวบางคำผมยังไม่เข้าใจเลยอย่ามาบอกว่าภาษาที่ใช้คือภาษาลาว วงเล็บล้านช้างคนสปป.ลาวรู้จักไหมแต่ก่อนน่ะมีแต่สยามวงเล็บไทยกับล้านช้างจำปาสักเวียงจันทร์ไม่มีสปป.ลาวนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เมื่อก่อนลาวเป็นประเทศอาณานิคมของไทยเอาง่ายๆคือไทยปกครองทำไมคนอีสานต้องเป็นคนลาวทำไมไม่เคยบอกว่าลาวต่างหากที่เคยเป็นของไทยแต่ตอนนี้น่ะก็แยกประเทศไปแล้วอย่ามาฟื้นฝอยหาตะเข็บเลยนะ ดูหนังให้สนุกค่ะอย่าดราม่าอย่าจมอยู่กับอดีตเหมือนเขมรแล้วชีวิตจะดีขึ้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่แปลกใจเลยทำไมลาวและเขมรน่ะคล้ายๆกันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำไมหนังที่ลาวถึงไม่ดังล่ะ หนังที่ลาวก็ใช้ภาษาลาวเหมือนกันลาวกับเขมรความคิดเหมือนกันประเทศถึงไม่เจริญไม่พัฒนาคิดอะไรไม่เป็น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับดราม่าอีกแล้วเมื่อลาวอยากให้ไทยช่วยอยากกู้เงินจากประเทศไทยแต่เคยด่าคนไทยไว้งานนี้จึงส่อแววอด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าลาวอดรับเงินกู้จากประเทศไทยหลังคนไทยแห่คัดค้านช่วยไปก็โดนคนลาวด่าซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับล่าสุดเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าไปเรียบร้อยแล้ว ท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มาเยือนประเทศลาวได้จัดเตรียมข้อเสนอช่วยลาวแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านของการค้าเห็นควรร่วมกันหาแนวทางลดอุปสรรคและเร่งอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างกันนายกรัฐมนตรีสนใจซื้อพลังงานสะอาดจากประเทศลาวเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับอุตสาหกรรมในประเทศไทยที่ขยายตัว นายกรัฐมนตรีย้ำการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลสปป.ลาวที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศจากแลนด์ล็อกเป็นแลนด์ลิงก์ และพร้อมสานต่อการทำงานร่วมกันกับฝ่ายสปป.ลาวในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านของคมนาคมขนส่งระหว่างสองประเทศ สำหรับความเชื่อมโยงทางระบบราง นายกรัฐมนตรีขอให้ทั้งสองฝ่ายเร่งรัดการหารือรายละเอียดเพื่อเริ่มการก่อสร้างสะพานสำหรับรถไฟข้ามแม่น้ำโขงวงเล็บหนองคายเวียงจันทร์ โดยไทยนั้นพร้อมสนับสนุนแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยอัตราพิเศษ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีขอให้ทั้งสองฝ่ายเร่งรัดจัดการจัดทำกรอบความตกลงเพื่อเริ่มเดินรถไฟระหว่างสถานีท่านาแล้งมาถึงสถานีรถไฟเวียงจันทร์วงเล็บคำสวาท ได้ในต้นปีหน้าซึ่งจะช่วยส่งเสริมการเดินทางและการท่องเที่ยวระหว่างกันแต่อย่างไรก็ตามจากข้อเสนอดังกล่าวที่คนไทยจะปล่อยเงินกู้ให้กับสปป.ลาวปรากฏว่าทำให้คนไทยและคนลาวพากันสะดุดไปตามๆกันมีคนไทยจำนวนมากเข้ามาคัดค้านอย่างทันทีจากการที่นายกไทยจะปล่อยเงินกู้ให้กับลาวนั้นมีหลายเหตุผลเพราะว่าลาวนั้นมีหนี้มหาศาลกับประเทศไทยแต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถใช้หนี้ได้และทุกครั้งที่ไทยช่วยเหลือลาวสุดท้ายก็จะมีคนลาวบางกลุ่มออกมาด่าคนไทยออกมาว่าคนไทยเผือกประเทศลาว โดยภายหลังนะครับที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าไทยควรจะช่วยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่การทำแบบนี้ค่ะและเห็นด้วยกับหลายๆคนที่เขาคิดว่าลาวในตอนนี้ไม่พร้อมที่จะประทับใจกับน้ำใจของคนไทยหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ด่าเราจริงๆเราน่ะมันเจ็บนะคะที่ทำตัวเป็นคนดีจนดูโง่ไปเลยแบบนี้น่ะ นี่ทับถมไปเรื่อยๆไทยจะเป็นเตี้ยอุ้มค่อมสักวันคนไทยอีกมากนะที่ลำบากนี่ท่วนหน้าค่ะกรุณาช่วยคนในชาติเถอะค่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คัดค้านไม่ให้ปล่อยกู้เพิ่มกับลาวอีก เพราะของเก่าน่ะยังไม่จ่ายนายกต้องถามประชาชนเจ้าของประเทศก่อนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นายกลาวขอให้ช่วยสิบกว่าข้อแต่ละข้อน่ะไทยใช้เงินอย่างเยอะบางข้อให้เปล่าแถมไม่มีสักข้อที่ไทยจะได้ประโยชน์เลย สร้างให้เสร็จไม่ยอมติดป้ายภาษาไทยติดแบบจีนเอาแต่ได้อย่างเดียวสุดท้ายเกลียดเราด่าเราอีกถ้ายังช่วยอีกนะก็จุดๆๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต้องขอบคุณประธานมวยลาวที่ทำให้คนไทยตาสว่าง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ